สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ผมพามาชมความงาม แบบ เป็นธรรมชาติจริงๆ ไม่มี มนุษย์หรือว่าสิ่งใดๆมาแต่งแต้ม เป็นไปโดยธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ละลุทัพไทย อยู่ในอุทยาน แห่งชาติตาพระยา น่าจะอยู่ในเขตบุรีรัมย์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าจำผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ หลังจากที่เดินดู สวยงามครับ สวยงามทีเดียว ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เลยนะครับ ที่ น่ามาเที่ยวครับ น่ามาเที่ยว แต่ว่าวันนี้ แดดค่อนข้างแรงครับ แดดแรงมาก ไม่ใช่ค่อนข้างแรงกันแหละ แต่ก็ ดีว่าเข้าหน้าหนาว อากาศที่พัดเข้ามาก็เลยค่อนข้างที่จะ ผ่อนคลายไปได้มาก ไม่อย่างนั้นก็คงถ่ายไม่ไหวเหมือนกัน ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองละ นี่นะครับบรรยากาศโดยรวม สวยครับ สวยสวย ใครผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมมาถ่ายรูปกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูจุดอื่นๆว่า มีอะไรให้ดูมากน้อยแค่ไหน ชอบคลิปนี้ยังไงก็ กด ติดตามด้วยนะครับ กดติดตามเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว กดติดตามผมเนี่ยแน่นอน ได้เที่ยวไม่ซ้ำแบบแน่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูจุดอื่นๆกัน ถ้าหากว่า เราลองดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็ ความ ยังไงอะ ลวดลายของ หินพวกนี้นะครับ คืออารมณ์เนี่ยเหมือนอยู่ใน เวลาที่เราดูหนังไซไฟอะไรแบบนั้นเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ย คือมันสวยงามครับ ไม่น่าเชื่อ เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในหนังไซไฟ สัตว์ประหลาดอะไรสักเรื่องหนึ่ง อันที่จริงแล้วไอ้จุดนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับแค่ผ่านมาเฉยๆเห็นก็เลยลองแวะเข้ามาดูโอ้สวยกว่าที่คิดครับ แล้วก็กินพื้นที่กว้างเลยนะครับ น่าจะเดินกัน เมื่อยพอสมควร อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดแดดไม่ร้อนคงจะดีกว่านี้ครับ อันนี้โอ้โหแดดร้อนมาก